พี่ฝนฝนครับ ผมใช้กรรไกรตัดหมออ้อย แล้วกรรไกรงับไข่ เป็นแผลไม่ใหญ่ไม่ลึกจะเป็นอะไรไหมครับ รอบหน้าก็เล็งดีๆนะคะ จะได้ไม่โดนงับอีก พี่ฝนคะ เมนหนูมาวันแรกเป็นสีดำหนูจะขิดไหมคะ ไม่ขิดแน่นอนค่ะ ที่ประจำเดือนมาสีดำก็เพราะว่าเลือดเก่าที่มันค้างๆมันไหลออกมาไม่ได้เป็นอะไรนะคะ พี่ฝนคะ หนูยังไม่มีประจำเดือน แต่หนูมีอาการเหมือนคนท้องเลยค่ะ เออาก็ท้องอย่างเดียวเลย หนูจะท้องกับลมไม่ได้นะคะ พี่ฝนคะ ผ้าอนามัยหมดอายุยังใช้งานได้ไหมคะ หนูใส่แล้วจะเป็นอะไรไหมคะ ผ้าอนามัยมีอายุ 3 ปีนะคะ หมดแล้วก็ยังใช้งานได้ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ แค่กาวข้างหลังจะเสื่อมสภาพแปะไม่ค่อยแน่นเท่านั้นเอง พี่ฝนคะ หนูเป็นประจำเดือนที่โรงเรียน แล้วตอนที่หนูแกะผ้าอนามัยหนูกลัวเสียงดังมากเลยค่ะ หนูควรทำยังไงดีคะ จะแกะทีเดียวหรือจะค่อยๆ แกะดีคะ วิธีการแกะไม่ให้เสียงดัง 1. กดชักโครก 2. อาจจะเปิดน้ำช่วย แต่โรงเรียนหนูไม่มีชักโครกแล้วก็ไม่มีน้ำฉีดอะค่ะ งั้นเราก็ต้องพกกรรไกรอันเล็กๆค่ะ ตัดขอบข้างๆสองข้างก่อน แล้วค่อยๆ ดึงออก เท่านี้เสียงก็ไม่ดังแล้วค่ะ พี่ฝนคะ เพื่อนหนูเป็นประจำเดือน และเพื่อนหนูเอาผ้าอนามัยแผ่นเล็ก ๆ มาโรงเรียน แล้วมันเลอะกางเกงหนูจะทำยังไงดีคะ บอกเพื่อนให้มาดูพี่ฝนค่ะ พี่ฝนสอนใส่ผ้าอนามัยไว้แล้ว แล้วก็สอนเลือกผ้าอนามัยใส่ไปโรงเรียนยังไงไม่ให้เลอะด้วยนะคะ
พี่ฝนขาสอนหนูใส่ผ้าอนามัยหน่อยค่ะ จัดไปค่ะ
วิธีการใส่ผ้าอนามัยนะคะ เราก็กางกางเกงในออกแบบนี้หน่อยนะ เวลาใส่เข้าไปเนี่ย มันจะได้ไม่ห่อตัวนะคะ ลอกกาวด้านหลังออกด้วยนะคะ ไม่เอาด้านกาวติดข้างบนนะคะ เอาด้านกาวติดที่กางเกง เราจะเอาด้านนี้นะคะ ด้านบน อันเนี้ยด้านสั้นเนี่ยคือด้านบนนะ แปะไว้ข้างบนตรงนี้ แล้วถ้าใส่แบบมีปีกเนี่ยเขาก็จะล็อกกางเกงในนะคะ แล้วก็แปะด้านหลังนะคะสำหรับปีก แล้วตรงนี้ก็จัดระเบียบให้เรียบร้อย อย่างนี้ นี่ก็จะได้แล้ว นี่ก็เป็นวิธีใส่ผ้าอนามัยง่าย ๆนะคะ แล้วตอนที่ดึงขึ้นมาเนี่ยเราก็จัดระเบียบเขาให้เรียบร้อย เท่านี้เขาก็จะไม่ห่อตัวแล้วค่ะ พี่ฝนคะ หนูมีอาการเจ็บหน้าอกก่อนเป็นประจำเดือน เจ็บเป็นอาทิตย์เลยค่ะ แบบนี้ปกติไหมคะ เป็นปกติค่ะ ช่วงที่เราใกล้จะเป็นประจำเดือน เราอาจจะมีอาการเจ็บหน้าอก หน้าอกเราขยายขึ้นมานิดเดียว นิดเดียวนะ ไม่ใช่เยอะ พี่ฝนคะ หนูเป็นประจำเดือนมันมาเยอะมาก วันหนึ่งเปลี่ยนผ้าอนามัย3แผ่นเลยค่ะ แล้วหนูก็ปวดท้องมากๆ เพื่อนบอกว่าอย่ากินน้ำเย็น หนูว่ามันไม่เกี่ยวนะคะ หนูควรทำยังไงดีคะ หนูควรเชื่อเพื่อนค่ะ ที่หนูปวดท้องก็เพราะว่าหนูกินน้ำเย็นนั่นแหละค่ะ เกี่ยว 100%เลยค่ะ ถ้าหนูไม่อยากปวดท้องหนูควรกินน้ำอุ่นค่ะ พี่ฝนคะ เดือนก่อนหนูนอนตี 3ตี 5ทั้งเดือนเลยค่ะ พอสิ้นเดือนหนูเริ่มมีประจำเดือนกระปิดกระปอย แต่ประจำเดือนหนูยังไม่มาเลยนะคะ หนูเป็นอะไรคะ เป็นค่ะ ร่างกายหนูพักผ่อนน้อย ถ้าหนูอยากให้เมนมาปกติ หนูควรนอนก่อน4 ทุ่มนะคะ พี่ฝนคะ หนูปวดท้องเมนมากๆ กินยาอะไรก็ไม่หาย เดือนหนึ่งเป็นเมน2ครั้ง หนูควรทำยังไงดีคะ พี่ไม่รู้ว่าหนูกินยาอะไรถึงไม่หายนะคะ แต่ถ้าหนูปวดท้องประจำเดือน หนูควรกินพอนสแตนค่ะ แต่ไม่ใช่กินตลอดนะ กินเฉพาะตอนที่ปวดมากๆ เพราะอันนี้เป็นยาแรงนะคะ แต่ถ้าหนูไม่อยากปวดท้องเมนอีกเลย หนูควรงดกินน้ำเย็นนะ ไข่ เนย ชีส เนื้อสัตว์ติดมัน หมูทอด ไส้กรอก แฮมเบอร์เกอร์ กะทิ อาหารรสจัดพวกเนี้ยหนูงดไปก่อนเลยนะคะ แล้วแบบนี้หนูจะกินอะไรล่ะคะ กินน้ำอุ่น น้ำเต้าหู้ น้ำขิง แล้วก็ใช้ถุงน้ำร้อนประคบค่ะ กินอาหารอุ่นๆนะคะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนได้เลยนะ พี่ฝนอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ